วันนี้แพรจะพาทุกคนไปกินร้านอาหารอีสานแซ่บๆ ตั้งอยู่แอบที่ชั้นสองตรงบรรทัดทองค่ะ ร้านนี้นะคะน้ำปลาร้าข้นคักตำเส้นเล็กเส้นแบบเหนียวนุ่มตำจับยวนเส้นหนึบๆนะคะ แล้วเมนูอาหารอีสานถูกปากหลายอย่าง อย่างตำสตรอเบอรี่น้ำปลาร้าก็ข้นคักนะคะ และที่สำคัญอาหารราคาไม่แรงแบบโอเวอร์สร้างบ้านจนเกินไปค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยแพรกินมาหลายรอบแล้วจนรู้สึกว่าเออถูกใจเอามาแนะนำนะคะ ร้านเขาชื่อว่าสมพรปากค่ะ ร้านจะอยู่ที่ชั้นสองต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไป ในร้านจะเป็นห้องแอร์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเมนู ซึ่งเมนูของที่ร้านนะคะ เขาจะมีรูปกับราคาบอกไว้ชัดเจนค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ราคาหลักสิบจนถึงหลักร้อยนะคะ เมนูแรกที่แพรจัดวันนี้นะคะ เป็นตำเส้นเล็กหมูยอจานละร้อยยี่สิบ เลือกแบบใส่น้ำปลาร้าค่ะ ซึ่งที่ร้านนะคะ เขาก็จะตำให้ใหม่ตามออเดอร์ ตัวเส้นเล็กอะดูรู้เลยว่าใช้เป็นเส้นเล็กแบบเหนียวนุ่ม ส่วนหมูยอที่ร้านเขาบอกว่าใช้เป็นหมูยอจากอุบลค่ะ เนื้อจะมีความนุ่มแน่นแล้วก็เด้งนะคะ อันนี้ก็คือปริมาณของจานละร้อยยี่สิบ ให้เส้นมาไม่น้อยเลยค่ะ แล้วตัวเส้นเล็กนะซับกับน้ำส้มตำแบบนัว กลิ่นปลาร้าคือหอมไม่คาวนะคะ กินคู่กับหมูยอคือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบเส้นเพิ่มสั่งเป็นเส้นเล็กแยกมาใส่แบบนี้ได้นะคะ ส่วนอีกจานนะคะ แพรสั่งเป็นตำข้าวเปียกจานร้อยสามสิบเก้า ตัวนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บยวนนุ่มๆหนึบๆเครื่องจะเยอะกว่าตำเส้นเล็ก จานต่อมานะคะ เป็นตำสตรอเบอรี่นะคะ ของที่ร้านเนี้ยจานละสองร้อยเก้าสิบ ตัวสตรอเบอรี่เขาใช้เป็นแบบหวานฉ่ำค่ะทุกคนไม่เปรี้ยวโดด แล้วน้ำส้มตำนะจะมีความปลาร้าผสมกับกะปิ มันจะมีความนัวๆเค็มๆ และตอนกินนะคะจะได้กลิ่นหอมของปลาป่นที่เขาโรยมาข้างบนด้วยค่ะ จานนี้นะคะแพรชอบเพราะว่าสตรอเบอรี่ฉ่ำมากไม่เปรี้ยวเข้ากันดีเลยค่ะ ต่อมานะคะเป็นเมนูเนื้อทอดเจ็ดวิค่ะ จานนี้ใช้เป็นเนื้อพริกฮันย่าจานละสองร้อยเก้าสิบเก้า น้ำมันทอดนะคะจะมีความเค็มนัวหอมไม่เค็มเกินไป ส่วนเนื้อนุ่มไม่เหนียวนะคะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้จิ้ม ส่วนจานนี้นะคะเป็นสมพรคอหมูทอด คอหมูทอดแบบกรึบๆนะคะ ใช้ส่วนคอหมูแบบถูกต้องกินคู่กับแจ่วคือเข้ากันเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ the best มากยำเส้นแก้วเส้นเล็กใส่หมูสับกับหมูยอนะคะจานร้อยสี่สิบเก้า เส้นแก้วเขานะคะจะมีความออกนุ่มแต่มีความกรึบตอนเคี้ยวนะคะ น้ำยำรสชาติจัดจ้านออกเปรี้ยวนำนิดนึงค่ะ ขอชมหมูสับที่ร้านนะคะ ใช้แบบเนื้อเยอะมันน้อยค่ะ กินคู่กับหมูยอคือเข้ากันดีสุดๆ ถ้าใครชอบข้าวเหนียวนะคะ แนะนำให้สั่งเป็นข้าวเหนียวผัดแจ่วหมูเลยค่ะ ตัวนี้เขาจะใส่ไข่ดาวเยิ้มๆแล้วก็มีคอหมูย่างมาให้ด้วย ข้าวเหนียวจะออกนุ่มๆหนึบๆหอมน้ำจิ้มแจ่ว ส่วนชามนี้นะคะ เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนชามละร้อยห้าสิบ ให้เนื้อกระดูกอ่อนใบพายมาเยอะเลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จัดเป็นกุ้งแพทอดจานร้อยยี่สิบเก้า กุ้งแพแผ่นใหญ่นะคะ แชร์กันทานได้ ทอดมาได้กรอบทั่วไม่มีส่วนไหนเหนียวเลยค่ะ และที่ร้านเนี้ยนอกจากของทอดส้มตำนะคะ เขามีพวกเมนูย่างด้วย ลิ้นวัวย่างจานร้อยเก้าสิบเก้า เขาจะมีแจ่วใส่ไข่มาให้แบบนี้นะคะ ส่วนไก่ย่างแดงนะคะ รสชาติแบบเข้มข้นมาก วันนี้แพรสั่งเป็นแบบหนังไก่ย่างนะคะ นุ่มๆหนึบๆเด้งๆ สองไม้สี่สิบเก้าค่ะทุกคน ร้านเปิดสี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน ลองไปกินกันดูนะ